สวัสดีค่ะ วันนี้ AP Variety จะพามาทำกินแซนด์วิชชีสใส่ไส้กรอกชีสค่ะ ขนมปังเราใช้ขนมปังรสนมนะคะ เพิ่มความอร่อยด้วยไส้กรอกชีสค่ะ ของยี่ห้อนี้เลยค่ะ CP อร่อย ต่อด้วยชีสแผ่นเพิ่มน้ำหนักกันไปเลย
ไม่จบไม่จบ
เดี๋ยวก่อน
ป้ามันมีตัว
ชีสทะลักครับ
เปิดดิ ร้อนไหม
ร้อนจริง ลองปลุกรอบให้กรอบไหม
ได้
ไปรอบนึงนี่
อืม
ชีสละลายแล้ว ร้อนจริงอะ
ป้าชีสมันทะลักหมดแล้วเราจะได้
ไม่เป็นไรลูก
แล้วเราจะได้กินชีสกันไหมเนี่ย
ได้กิน
แล้วเราก็เอาขนมปังมาทาตรงนี้ มาชีส
ไม่ได้อยู่นะ
แอบหยิบมาข้างๆ เออโอเค เอาอย่าเพิ่งเอาไม่ได้จับเลย
Yeah.
จับยัง
ใส่เลยครับ
Three, two, one.
อร่อยไหมครับ
ชีสหวานหวาน
เอาตรงไส้กรอกด้วย
ชีสมันก็หวานหวาน
กับตรงไส้กรอกด้วยลูก
Ready, go!
เนี่ยกับชีสนะ ตรงนั้นมันเป็นไส้กรอกนะ
เออ อร่อยไหมครับ
อร่อย
แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำกินเองง่ายๆ แถมเด็กก็ชอบด้วย บ้านไหนมองหาเมนูเพิ่มน้ำหนักให้น้องๆ เมนูนี้เลยค่ะ รับรองน้องๆชอบแน่นอน จะมีอะไรเด็ดๆมานำเสนออีกนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ